เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
저의 이 런 변화된 모습을 보고 무슨 일이야? 왜 그래?
몸이 건강하게 변하고요.
저절로 살이 빠지더라고요.
ค่ะก็ร่างกายสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็
굉장히 자신감을 얻었고요.
ผอมลงนะคะแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
이거는 진짜 효 과가 있 다.
โอ้โห มันมีประสิทธิภาพจริงๆ เปลี่ยนภายใน 12 สัปดาห์นะคะ กับ Atomy Slim Body Challenge นะคะ
사랑하는 아내가 음식 솜씨가 아유 집에 가 면
เป็นเพราะว่าภรรยาของผมเนี่ยทำอาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ
뭐 기본 한 10차 밤 에 야근 할 때 도
ปกติเนี่ยกับข้าวเนี่ยต้อง 10 จานเป็นอย่างต่ำนะคะ
뭐 간식, 야 식 할 거 없이 무조 건 다 섭취를 하죠. 그런 생 활을 하다 보 니까 한 8년 만에
แล้วก็มีการกินข้าวกลางคืนด้วยนะคะ ข้าวเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ดึกไปอีก
16kg가 쪘습 니다. 아, 이래 서 안 되겠다.
ก็กินตลอดนะคะ
제가 이제 아이들을 가르치고 그 합창 지휘를 해요. 목을 많이 쓰다 보니까 성대폴립이 생겨서 스테로이드 약을 복용하면서 한 30kg가 찐 상태였.
ก็ฉันเนี่ยก็เหมือน
평소에 제가 이제 감정들이 많 았거든요.
ต้องกินยานะคะเพราะว่าเป็นเหมือน
배도 무지하게 나오고 건강검진을 받게 됐는데 당 뇨
หลอด เสียงอักเสบนะคะ พอกินยาไปเรื่อยๆมันมีสเตียรอยด์นะคะ
진단을 받았 어요.
ก็เลยมีอาการบวมนะคะ
그 때 마침 슬림바디 챌린지가 있는 차에 시작하게 됐습니다.
육아랑 일을 병행하다 보니까 살이 엄청 뛰더 라고요.
ก็เพราะว่า
그러니까 이제
ทั้งเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานนะคะก็เลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะลดน้ำหนักนะคะ
체중 몸무게를 줄여 서 다이어트를 계획하고 있었 는데 그 때 언니가 추천해준 프로그램을 한번 시도를 해볼까?
정말 수많은 다이어트를 시도했었 어요.
แล้วก็พี่ที่รู้จักก็เลยแนะนำว่าเอ้ยลองมาทำด้วยกันไหมนะคะ
타사 제품도 많이 이용 했었 었고
จริงๆแล้วก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นนะคะ
병 원에서 이런 프로그램도 했 었고
แล้วก็เคยเข้าโปรแกรมของโรงพยาบาลด้วยนะคะ
감량이 많이 되기는 하면서 도 결국 에 그게 요요로 돌
จริงๆแล้วมันก็เคยลดนะคะแต่ว่ามันโยโย่ขึ้นมา
물만 먹 어 도 살이 찌겠다라는 그런 강박증까지 생겼었거든요.
ก็เลยมีความกลัวที่จะลดน้ำหนักมากนะคะ
21년도에 갑상선암 진단을 받고요.
เพราะว่าเหมือนกินน้ำแค่กินน้ำก็อ้วนแล้วนะคะ
갑상선암 전절제를 했어요. 갱년기 우울증 이런 게 많이 오다 보니까 1년 사이에 체력이 찌더라 고요.
แต่ตอนนั้นเนี่ย เป็นเหมือนสภาวะวัยทองนะคะฮอร์โมนมัน
잘 사는 동안은 제대로 열심히 살아보 자.
ขึ้นขึ้นลง นะคะ ก็เลยแบบ
살고 싶어서
เหนื่อยมากนะคะ
정말.
81.4kg에서 시작을 했어요.
เริ่มจาก
69kg까지.
ตอน
총 12.4kg를 감량을 했어요.
น้ำหนัก 81.4 นะคะตอนนี้ก็เหลือ 69 กิโลนะคะ
그 중에 서 체지 방만 9.5kg, 체질도 개선이 되 고 몸 도 가 벼워 지고 덩달아 피부까지 더
ก็ลดลงไป 9.5 กิโลค่ะก็ ร่างก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา
좋아 지고.
슬림바디 딱 시작할 때 90kg였다가
นะคะผิวก็ดีขึ้นค่ะ ตอนแรกเนี่ยฉันก็น้ำหนัก
지금 64.5거든요.
90 นะคะ ตอนนี้ 64.5 แล้วนะคะ
그래서 앞 자리 가 3번 바뀌었어요.
제가 시작할 때 한 78 정도 에 시작해 가지고 한 15kg 감량을 했습니다.
คือ เลขตัวหน้าเนี่ยเปลี่ยนถึง 3 ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ตอนเริ่มเนี่ย 78 นะคะลดเหลือ 63 กิโลกรัมค่ะ
그 슬림바디 챌린지 끝 나고 나서 병원에 제가 다시 갔어요. 각종 성인병 이런 것들이 다 좋아졌다는 거 예요.
แล้วพอ
그러 면서 굉장한 효 과가
เข้า challenge แล้วไปตรวจสุขภาพเนี่ยทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยค่ะ
78kg로 시작 을 했거든 요.
ก็เริ่มจาก 78 กิโลนะคะก็ตอนนี้เหลือ 60 กิโลค่ะ
근데 60kg 초반 대의 몸 무게를 가지 고 있어 요. 체 지방 15kg. 이거는 진짜 효과가 있다.
시작 할 때 92kg를 찍었습니다.
โอ้ยนี่มันได้ผลจริงๆนะคะ ตอนแรกผมเนี่ย 92 กิโลตอนนี้เหลือ
74kg 정도를 유지 하고 있습 니다. 체지 방이 거의 17kg를 빠진 거예요.
74 กิโลค่ะ
네, 인바디 처음 체크 할 때 63.5kg로 시작을 했거든 요.
ค่ะก็ไขมันเนี่ยลดไปถึง 17 กิโลด้วยกันค่ะก็เริ่มจาก 63.5 กิโลนะคะ
8kg 감량을 목표로 했는데 딱 52.5kg로 달성을 했습니다.
ตอนนี้ก็ ลดไป 8 กิโลเหลือ 55.5
저에게 슬림바디 챌린지란 꾸준함입니다. 매 주 마다 의 변 화를 계속 느꼈잖아 요.
ค่ะสำหรับฉันนะคะ Slim Body นะคะ Challenge ก็คือความสม่ำเสมอค่ะ
인바디를 다 확인할 수 있어서 내가 꾸준하게 할 수 있는 인내를 준 것 같아요.
되찾은 젊 음
ค่ะพอมันสามารถเช็คความเปลี่ยนแปลงของเราได้ทุกวันเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถทำไปจนถึงที่สุดได้นะคะ
이 지금 제가 굉장히 활기차 고 굉장히 자 신감을 얻 었고요. 더 자신 있습니다.
무지 개입니다.
เหมือน ผมเนี่ยได้รับความมั่นใจ
슬림 바디 챌 렌지라는 무 지개 가 있어 서 그 무지개를 제가 열심히 건너고 건너고 건너서 세일즈 마스터 직급도 받게 됐고, 저는 이 애터미를 통해서
จาก challenge นี้นะคะ ก็เหมือนมันมีความรู้สึกความ
민퇴 대령이 꼭 될 겁니다.
สำเร็จที่เราได้มาจากการลดน้ำหนักจึงทำให้ผมเนี่ยมีความกล้าที่จะ
미스 처럼 정말 예뻤던 때 로 돌 아갈 수 있게 만들어줬 기 때문이에요.
challenge ตำแหน่งด้วยแล้วก็ได้ SM มาพร้อมกับน้ำหนักที่ลดลงค่ะ
이 슬림바디 챌린지로 인해 가지고 저한테 이제 새로운 삶을 살 수 있 는
ค่ะ Slim Body Change เนี่ยทำให้ฉันเนี่ยมีชีวิตใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีความหวังเกิดขึ้นนะคะ
사 랑 과 기적 이다. 우울 감에 정말 무기력증에 빠져있던 제가 이렇게 주변 분들 에 게
ตอนนั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่าไม่มีแรงเลยนะคะแล้วก็รู้สึกอยู่ในภาวะซึมเศร้านะคะแต่ว่า
사랑과 관심 을 받 으니까 자신 감도 생기 고 다른 데서 실패 했었던 걸 이곳에서 많이 성공을 했기 때문에 이것 또한
พอ เรามาสำเร็จกับ challenge นี้นะคะก็เลยรู้สึกถึงความ
기적 이다. 그래서 저에게 있어 서 슬 림바디 챌린지는 사랑과
มหัศจรรย์แล้วก็ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เลยมองว่า
기적입니 다.
challenge นี้คือความรักแล้วก็ปาฏิหาริย์นั่นเองค่ะ
8년 동안 찌운 살을 8주 만에 날려버렸습니다. 선한기업 애터미에서 선한 성공자의 길을 걷고 있 는
น้ำหนักที่สะสมมา8 ปีหายไปใน 8 สัปดาห์ค่ะ
부부사업자 중 부사업자
ค่ะ ผมเนี่ยคังซันแล้วก็คิมวังกลนะคะ
세일즈마스터 강산 김왕건입니다. 반갑습니다.
sales master แห่ง Atomy นะคะเป็นหนึ่งในธุรกิจนักธุรกิจคู่สามีภรรยาค่ะ
어제의 습 관이 오늘의 나를 만들 었듯이 오늘의 습관은 미래의 나를 만듭 니다.
นิสัยเมื่อวานสร้างตัวตนในวันนี้และนิสัยวันนี้จะสร้างตัวตนในอนาคต
여기 에서 귀에 꽂 히는 단어가 있습니까?
คำไหนที่เหมือนสะดุดหูของทุกคนบ้างคะ
습 관이라 는 단어에 주 목하셨으면 합니다.
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสกับคำว่า
건 강한 다이어트를 원하십 니까?
นิสัยหรือพฤติกรรมติดตัวนะคะ
살을 빼려고 노 력하지 마시고 습관을 바꾸세요.
ค่ะถ้าอยากลดน้ำหนักอย่างสุขภาพดีเนี่ยอย่าพยายามลดน้ำหนักอย่างเดียวนะคะแต่ให้เปลี่ยนพฤติกรรมของเราค่ะ
애터미 슬 림바디 챌 린지를 통 해서 다이어트 전도사가 된 저는 현 재 55세이 며 전직은 육군 소령이었습니다.
ผมเนี่ยคืออายุ 55 นะคะแล้วก็เคยรับราชการเป็นพันตรีในกองทัพบกปัจจุบันก็เป็น sales master
현재는 주업으로 애터미 세일즈 마스터 부사 업자이며 부업으로 는 전 라북도 익 산의 한 고등학교에서
ที่ Atomy นะคะ
악명 높은 기숙사 사감을 하고 있습니다.
ก็ยังทำงานพิเศษอยู่นะคะเป็นผู้ดูแลหอที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอิกซันค่ะ
5월 20일 챌 린지를 시작 하는 첫날 제 몸무게 는 92kg이었습니다. 인덕이라 하기엔 너무 나 온 배 때 문에
ตอนนั้นนะคะผมก็ น้ำหนัก 92 กิโลกรัมนะคะแล้วก็พุงก็ยื่นออกมา
양말을 앞으로 신지 못하 고 옆으로 신어야 했어 요.
โดยไม่สามารถสวมถุงเท้าได้นะคะต้องสวมจากด้านข้างนะคะใครที่อ้วนน่าจะเข้าใจนะคะว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
웃으 시 는 분들 은 경험이 있 으시는 걸 로. 그래서 결심한 챌 린지에 서 저 는 18kg을 감량하였고
หลังจากเข้าร่วม challenge เนี่ยผมก็ลดน้ำหนักได้ถึง 18 กิโลกรัมนะคะแล้วก็สามารถรักษาน้ำหนักได้ประมาณ
함께 했 던 아내 는 10kg을 감 량했으 며 또 소 속 센터인 미라클 센터의 식구들 14명은
74 กิโลกรัมจนถึงปัจจุบัน
총 120여 킬로그램을 감량하였습니다.
제가 챌린지에 도전한 가장 큰 이유는 건강하고 행복한 선한 성 공자가 되기 위함 이었습니다.
เหตุผลที่ผมได้เข้าร่วม challenge เนี่ยก็เพราะว่า
저는 애터미 에서
อยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความสุข
반드 시 성공합니 다. 그런데 성공자의 삶을 병원에 누워서 보낼 수는 없잖아요. 또 저한테 는
ผมอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นผู้สำเร็จได้มันจะมานอนในโรงพยาบาลไม่ได้ถูกไหมครับ
7 살 난 딸이 있습 니다. 제 나이가 55이 니까 딸아이 결혼식에 휠체어를 타고 갈 수는 없잖아요. 그런데 왜 하고 많은 다이 어트 프로그램 중에
ผมเนี่ยจริงๆมีลูกสาวนะคะแล้วก็ตอนนี้เธออายุแค่ 7 ขวบนะคะ
애터미 였을 까 요?
คือ
굶지 않아서입 니다.
มีลูกตอนอายุช้าแล้วแต่ผมก็ไม่อยากนั่งรถเข็นไปงานแต่งงานของเขานะคะก็เลย
아마 굶으 면서 다이 어트를 하라고 했다면 저는 시작 하지 않았을 겁 니다.
อยากจะมีสุขภาพดีจนถึงวันนั้นค่ะ
애터미 슬림바디 챌 린지 는 배고프지 않고 즐겁게 할 수 있는 건강한 다이어트입니다.
ซึ่ง Atomy Slim Body Challenge เนี่ยเป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ทำให้หิวและยังสนุกกับการทำได้อย่างเต็มที่ด้วย
저는 이 번 챌린지를 통 해 서 음 식, 운동, 건강 기능식 품, 함께하는 습관, 이 네 가지 습관을 바꿨습니다.
ค่ะมัน
음식에 있어 서 저 는
ผมเนี่ยเปลี่ยน 4 นิสัย 4 พฤติกรรมนะคะคือการกินการออกกำลังกาย
절 제란이 없었 습니다. 요리를 잘하 는 사 랑하는 아내 덕분 에
การทานอาหารเสริมนะคะแล้วก็การ
삼시세끼 꼬박 꼬박 챙겨 먹고
ใช้ ระบบของ Atomy ค่ะ
간 식 에 야식 할 것 없이 닥치는 대로 먹고 바로 잠에 빠져들었습니 다.
ก่อนจะเริ่ม challenge นะคะผมเป็นคนที่ไม่เคยคิดก่อนกินค่ะ
그렇 게 8년 동 안 살 찌우는 습 관을
ภรรยาทำอะไรให้กินก็กินหมดเลย
확 바꿨 습니다. 간식과 야 식을 끊 고
แต่ตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนหมดเลยนะคะนิสัยการกินที่สะสมมา 8 ปีเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ
아침 은 가 볍게 먹 고 점 심 은 일 반식 으로 먹 되 밀가루, 흰 쌀밥,
ผมเนี่ยลดปริมาณข้าวขาวแป้งนะคะแล้วก็น้ำซุปให้เหลือน้อยที่สุด
국물은 최소화하였습니 다. 저 녁에는 또 애터미 쉐이크와 단백 질을 먹 었습니다. 근데 처음엔
ผมก็จะกิน Atomy Shake นะคะเสมอเลยนะคะตอนเย็น
쉐이크 만으로는 배고프 지 않을까 생 각했는데 쉐이크와 단백질을 먹고 1시간 30분을 운동을 해도 허기짐을 느끼지 못했어요.
หลังจากที่กิน
쉐이크에는 18 가지의
Slim Body Shake โปรตีนตรงนี้นะคะ
각종 영 양소가 들어있었고
ต่อให้ออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงครึ่งเนี้ยก็ไม่รู้สึกหิวเลยนะคะ
단 백 질에 도 동 식물 유래 3가지 단백질이 다 들어있 어서
แล้วก็มีสารอาหารครบถึง 18 ชนิด
건강한 다이어트 에는 아주 제격이었 다.
แล้วก็มีโปรตีนทั้งจากสัตว์แล้วก็พืชอีก3ชนิดด้วยค่ะ
두 번째, 운동 습관입 니 다.
มันเหมาะกับการลดน้ำหนักอย่างมากเลย
저 는 걷기와 달리기를 포함해 서
ส่วนประการที่2นะคะ ผมก็เปลี่ยนนิสัยการพฤติกรรมเนาะการออกกำลังกายนะคะ
하루에 2 만 보를 채우지 않으면 잠을 자지 않았습니 다.
โดยตั้งเป้าว่าจะเดินแล้ววิ่งให้ครบ 29,000 ต่อวัน
또한 효 과적인 칼로 리 제거를 위해 서는 유산소 운동도 좋지만 팔굽혀펴기, 윗몸 일으키기, 스 쿼트 등
จริงๆแล้วการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยก็สำคัญนะคะ
어디에서 나 할 수 있는
แต่ว่าเพื่อเผาผลาญแคลอรี่อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยผมก็เลยทำการออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อ
근력 운동을 하루에 1시간 30분 이상 했습 니다. 그리고 세 번째는
อย่างเช่นวิดพื้นนะคะแล้วก็ squat นะคะ
건강 기능식 품의 애 용자가 됐어요. 쉐이크와 단백질은 기본이고 헤모힘, 프로펙타민, 오메가3, 파인자임 등
แล้วประการที่ 3ก็คือผมเนี่ย
일일 이 나열할 수는 없 지만
ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ Atomy นะคะอย่างแรกก็จะมี shake เนาะ
시간이 없어도 이것 만큼 알려드리고 싶습니다.
แล้วก็
제가 챌린지를 시작할 때
เฮโมฮิมโปรไบโอติก โอเมก้า 3 ไฟซานนะคะ
제 체지방 률이 32%였습니다. 끝나는 날은 17% 였고요.
ตอนเริ่มSlim Body Challenge เนี่ยผมมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย
6 개월이 지난 지금 은
32% แต่พอจบแล้วนะคะไขมันลดเหลือแค่
12% 로 더 감소했 습니다.
17% เท่านั้น และในปัจจุบันหลังจากผ่านไป 6 เดือนเปอร์เซ็นต์ไขมันลดลงอีกเป็น
살이 빠지더라도
12%
체지방이 빠져야 남성은 멋지게 빠지고 여성은 아름답 게 빠지는 겁 니다.
น้ำหนักเนี่ยจะลดลงได้เนี่ยมันต้องลดที่ไขมันนะคะมันถึงจะดูสวยนะคะ
그런 데 운동 만으 로 는 불필요 한 체지방을 날려버리는 게 한계가 있더라고 요.
ไม่ใช่ลดแค่น้ำนะคะ
특히 저같이 5학년 이 상이 되신 분들은
ซึ่งสิ่งที่จะช่วยนะคะเติมเต็ม
운동의 강도나
ส่วนที่ขาดจากการออกกำลังกายก็คือ
양적인 부분 에 서 제한 적이기 때문에 너무도 힘들었습니다.
Atomy Apple Phenol นะคะ
그런데 그런 운동으로 부족한 부분을 바로 애터미의 애플페논과 보이차가 해결해 주었습니다.
แล้วก็
그래서 저는 이렇게
ฮูเอ๋อนะคะชาฮูเอ๋อเนี่ยก็จะช่วยด้วยนะคะในส่วนตรงนั้น
멋있 게 또 사랑하는 우 리 아내 는 빠졌답니다. 그 리 고 무엇보다도 저한테 필요했던 게 무엇 일까요?
จึงทำให้ผมเนี่ยลดน้ำหนักได้อย่างดูดีแล้วก็ภรรยาของผมก็ดูสวยขึ้นนะคะ
힘, 에너지입니다. 운 동하면 서 지 치고
แล้วสิ่งที่ผมต้องการที่สุดก็คือพลังงาน
주저앉고 싶을 때 저를 다시 일어서게 했던 거 바 로
สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมีพลังในการออกกำลังกายนะคะก็คือ
애 터미 파워 비타 에너지입니 다. 심 층수 500ml 한 병에
อันนี้แหละ Atomy Power Vita Energy นั่นเอง
이 파워비타 에너지 한 포를 탁 털어넣고
เราแค่ผสมกับไอ้
흔들어 서 한 모금 쫙
น้ำของ Atomy นะคะ
마시 면
Atomy Deep Sea Water นะคะเอาไป1 ขวดแล้วก็ผสมกับ Vita Energy เนี่ยเขย่าแล้วดื่มเข้าไปนะคะทำให้
지친 몸뿐만 아니 라 마음까 지도 시원 해지면 서 에너지 가 충 전이 되었습 니다. 짧은 기 간에
สดชื่นแล้วก็เต็มพลังเลยค่ะ
약 20여 킬로를 감량했지만 건강검진 결과 아무런 문제가 없었 습니다.
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะลดน้ำหนักไปถึง 20 กิโลกรัมนะคะแต่ว่าผลการตรวจสุขภาพเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยเป็นหวัดเลยนะคะ
또한 그 흔한 감기 도 걸리지 않았 습니다. 마지막 습관은 함 께하는 습 관입니다.
และสุดท้ายนะคะก็คือ
제가 속해 있는 익산 미 라클 센터의 챌린지 시스템 속에서
การทำ
함께 했 던 것이
พฤติกรรมการทำงานนั่นเองนะคะ
제 성공 의 네 번째 열쇠였습니다. 혼자 하면 힘들고 지치잖아요.
เวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วก็ท้อเร็วนะคะ
또 어떨 때는 쉬고도 싶고 요. 그 런 데
อยากจะพัก
센터의 시스템, 챌 린지 단 톡방을 통 해서
แต่ว่า system ของศูนย์นะคะเราจะมีกลุ่มแชท challenge ค่ะ
운 동, 식단, 체 중 이런 것들을
ที่จัดขึ้นทุกวันแล้วก็จะมาแชร์
매 일 인증 하면서 서로 응원도 하 고
รูปภาพมื้ออาหารนะคะ
또 살짝 경쟁심이 생겨서
การออกกำลังกายน้ำหนักของเราให้กำลังใจกันแล้วก็รู้สึกอยากแข่งขันกันและกันด้วยนะคะ
더 열 심히 하게 되더라고 요. 그런 데 이렇 게 살이 빠지다 보니까
มันก็เลยผลักดันให้เราออกกำลังกายค่ะ
문제가 생겼습 니다. 도대체 입을 옷이 없는 겁니다.
พอเราลดน้ำหนักแล้วนะคะสุดท้ายแล้วไม่มีเสื้อที่จะพอดีใส่ค่ะ
허리띠도 처음 엔 5cm를 잘 라서 사 용을 했고 또 추가적 으 로
ต้องตัดสายเข็มขัดออกไปถึง 5 เซนแล้วก็
3cm를 더 잘 라야 했습 니다.
ตัดไปอีก 3 อีกนะคะถึงจะใส่พอดี
그런 데 그 것보다 더 심각 한 문제 는요. 요즘 들어 저희 아내가 저의 맨몸을 지그시 쳐다보는 횟수가
แล้วสิ่งสำคัญนะคะปัญหาใหญ่ก็คือภรรยาเนี่ยชอบแอบมองร่างของผมนะคะหุ่นของผมนะคะ
늘어났 습니다. 저 희 딸아 이도 요 즘엔 간식이 없어지지 않는다고 너 무 행복해합니다. 주위 사람들은 저희 이렇게 멋 지게
แล้วก็ลูกสาวก็ดีใจด้วยที่ผมไม่แย่งกินขนมของเขานะคะ
변한 모습을 보 고 저희 아내에 게
แล้วทุกอย่างมันแบบ
자기야, 그 시기 자기 신 랑
เปลี่ยนไปได้อย่างน่าทึ่งเลยนะคะภายใน 8 สัปดาห์นะคะ
새 장가 가 봤 어.
จนบางคนเนี่ยถามว่าเอ้ยไปทำอะไรกับร่างไปทำอะไรกับหุ่นมานะคะ
관 리 잘 해 라 잉? 이렇게 한 다던 가 또 어떤 분들은 조금만 기다려봐. 그 뭐시기냐 요요가 올겨 하 고
แล้วบางคนก็มาบอกเอ้ยอิจฉาผมนะคะบอกว่าเนี่ยลองดูสิเดี๋ยวโยโย่แน่นอนนะคะ
시기 어린 말을 한답 니다. 그러나 저는 이런 분들 에게 당당 하 게 말 합니다.
แต่ผมเนี่ยพูดมั่นใจเลย
습 관을 변화시 키며 애터미와 함께한 다이어트였기 때문에 요요는 없을 것 이며
อันเนี้ยเราไม่ได้ลดน้ำหนักอย่างเดียวนะคะแต่ว่าผมเนี่ยสร้างนิสัยใหม่ร่วมกับ
건강하고 행복한 성공자의
Atomy ค่ะ ยังไงก็ไม่มีทางโยโย่แน่นอนผมมั่นใจ
지켜보게 될 것입니 다. 저는 애터미 초기 사업자지만 challenge 덕 분에
แม้ว่าผมจะเป็นนักธุรกิจ
올 전 반기에
ที่เพิ่งเริ่มทำ นะคะ
Sales Master 직급을 달성하였습니다.
แต่ว่าด้วย challenge นี้นะคะ จึงทำให้ผมเนี่ยมีความกล้าที่จะท้าทายขึ้น
예.
SM ค่ะ
Challenge 전에는 저와 아내가 소비자를 찾아가서 제품과 회사 정보를 소개했다면 challenge 후에는 소비자들이 저희에게 다가와서 도대체 어떻게 된 거야?
ค่ะก่อนที่ผมจะทำ challenge นะคะผมต้องไปหาตามหาผู้บริโภคแล้วก็แนะนำสินค้าค่ะแต่พอหลังจากที่ผม
어 떤 제품을 먹은 거야? 라고 물어와서 자 연스럽게 애터미 제 품과
เข้า challenge แล้วน้ำหนักลดลงนะคะแทนที่ผมจะไปบอกเขาเขากลับมาถามผมด้วยซ้ำค่ะว่าผมทำยังไงกินอะไรนะคะ
회 사의 정보를 소개하 면서 challenge 이후 에 62명의 회원이 가입 케이크 관련 제품의 판매량이 2배나 증가했던 것 같아요.
กลายเป็นว่านะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยเพิ่มเหมือนยอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ
저는 2025년 12월까지 다이아몬드 마스터를 달성하겠습니다.
แล้วผมก็จะขึ้น Diamond Master เร็วๆนี้ค่ะ
애터미 성공자가 되어서 전 세계에 100개의 선교지를 세우겠다는 형님 목사님의 꿈을 이루는
แล้วผมนะคะก็อยากจะมีเป้าหมายนะคะอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็เดินไป
도구가 될 것입니다. 지금 도 요양원에 계 신 양가 어머니 두 분을 살아 생전에 반드시
เผยแพร่ศาสนาทั่วโลกเลยค่ะ
제 가 직접 모시는 꿈을 실현할 것입니다.
ผมอยากจะทำความฝันนี้ให้เป็นจริงนะคะ
여러분 인생 최고의 때는 아직 오지 않았습니다. 그러나 이제 애터미를 통해서 여러 분 인생 최고의 때를 맞이하게 될 것입니다.
ก็ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของทุกคนเนี่ยมันยังไม่มาถึงนะคะแต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยทุกคนจะสามารถสร้างได้ผ่าน Atomy ค่ะ
과 거로 다시 돌아가 현재를 바꿀 수는 없지만 현재로부터 여러분 의 미래 를 바꿀 수는 있습니다. 여 기 계신 모든 분 들의
ทุกคนถ้าเปลี่ยนวันนี้นะคะ จะสามารถเปลี่ยนอนาคตได้แน่นอนค่ะ
아름다 운 성공을 기도합니 다. 감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
네, Slim Body Challenge가 추구하는 Change Your Body, Change Your Life를 정말 멋지게 보여주셨습니다.
ค่ะก็เป็นท่านที่แสดงให้เห็นถึง
많은 분들이 애터미 슬림바디 제품으 로 외적인 변화뿐 아니라 살까 지 변화 되는
การเปลี่ยนนะคะด้วย challenge นี้จริงๆนะคะว่า
멋진 도전에 동 참하시 길 바라겠습니 다.
change your body change your